มีข่าวดีครับทุกคนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะฮะ ZGoldTH นะครับผมเติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอนผมรับประกันนะครับโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะครับสนใจเติมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มีสโมกอยู่ข้างบน กี่คนเนี่ย มันเดินแล้วมันหยุด เหลือ3อยู่ข้างบนแน่เลยอ่ะ บนหัว เฮ้ยแล้วโดดขึ้นเป็นด้วยไงประเด็นอ่ะ ยังไม่เปิดจุดนะรอกัน ลงแล้ว ผมรอให้เขาหลอน น่าจะ4คนเต็มที่นะรอให้เขาหลอนก่อน หลอนว่าแบบเอ้ยอีกคนนึงอยู่ไหน ใส่เลยเนี่ย โอ้ย ผมเบื่อตรงกดปืนไม่โดนนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยโดดขึ้นดิ รออะไรเนี่ย หงุดหงิดแล้ว เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ย ออกไปแล้วเอ้า เจ็ตแพดผมก็ไม่มี ไปไหนแล้วไม่รู้ เมื่อกี้อยู่เต็มตีเอาไปเอามาออกไปหมดเลย แล้วพอลงมาแล้วมีคนมาดู timing ดิ timing กวนๆปะ ไหนเนี่ย ไอ้หนึ่งคนข้างในนี้นิ่งมากเลยนะ ไม่กระดุกกระดิกเลย ไม่มีเจ็ตแพดก็เดี๋ยวเรียกหุ่นยนต์เอาแล้วกัน ใช้หุ่นยนต์แทน โดนดักหรือเปล่า เล่น AK เลยจบ ตายเท้ามา ข้างหน้ามาอีก เฮ้ย ตัวนี้มันไปไหนเนี่ย ในยานมีหนึ่งตัว โอเคปะ บิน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  ใช่ ในแมปในมันขึ้นว่า2คน แต่มันหายไปคนหนึ่ง หาไม่เจอ เขานิ่งหรือว่าหลุดสักอย่างนี่แหละ พี่เคยหลอนสัตว์เลี้ยงตัวเองไหมครับ ประจำอะ <laughs> เวลาแอบอยู่อย่างเงี้ยมันวิ่งตัดหน้ามาปุ๊บนึกว่าคนเลยตกใจ นี่ไงคนนี้ไง เนี่ย ที่มันขึ้นหนึ่งอ่ะมันยืนอยู่ตรงนี้ เราค่อยยิง โอ้โหมี skin นะ skin มีดเหรอ เฮ้ย ยิงยากว่ะ มันต้องระยะประมาณกลางอ่ะอันนี้ไกลยิงไม่ได้ โอ้ยเจ็บ น่าจะ แรงแล้วล่ะครับแรงเอทอยู่ครับ น่าจะเมียเรียกให้ไปล้างจานเลยต้องรีบออก <laughs> คนเมื่อกี้นะ คิดอยากจะลงแข่งไหมครับ ไม่น่าแข่งครับผมเล่นในมือถือ ไม่ค่อยเก่งเท่า iPad อะ จอเล็กอะผมมองไม่ค่อยเห็น มันเล่นได้แต่ว่ามันไม่คล่อง เท่าเล่นใน iPad ถ้าเขามีแบบว่ารายการแข่งของ แท็บเล็ต iPad เงี้ยน่าเล่นอยู่น่าแข่งอยู่ <laughs> ผมต้องเล่นมิราม่าค่อยเจอคนตึง หมายถึงวันแมนนะ ข้ามฝั่งเลยแล้วกัน แบบตึงเลยเราได้ฝึกสมาธิเจอคนเก่งใช่ หาเหลี่ยมหามุมนิ่ง หาเหลี่ยมอุ้ย มีคนอยู่ข้างบน ยิงติดไอ้เนี่ย วันแมนอีกเกมหนึ่งตึงมาก ไม่ว่าจะลงแรงหรือไม่ลงแรงอะลองไปเล่นดูนะ Arena Breakout หัวร้อนมากอะ เล่นวันแมนหัวร้อนมาก ของตก มันเป็นมุมมองที่หนึ่งแล้ว เวลาวิ่งมันจะ มี stamina ด้วยนะ วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยเหนื่อยก็ต้องเดินอีก โอ้ย ใครเนี่ย แล้วผมเดินใส่เลย นี่ โอ้ยเต็มเลยขวามืออะ น่าจะตี้บอทนะตี้เนี่ย วิ่งแบบนี้นะใช่แหละ บอทเยอะ กระสุนจะหมดแล้วครับ ขอสัก2แม็กได้ไหมอ่ะ จะหาคนต่อ ไม่มีอีก เอ้า AK นี่มันกะ ระยะได้นะ กะแบบเอ้ยกี่เม็ดล่วงกี่เม็ดล่วงเนี่ย มันแรง แต่ว่าต้องยิงให้โดนแค่นั้นแหละ แฮกกิ้ง อะไรครับ ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม AK ใส่สโคปไกลซะด้วย เฮ้ยเจอละ ดึงสโคปจน ดึงสโคปจนติดไมค์อ่ะ ไมค์ที่พูดอ่ะ ไปไหนละ อุ้ยสไนด์ด้วยเหรอ โอ้ย ไอ้บ้า ไม่ดีละ เจอสไนด์แบบนี้ไม่ดีละ พีคไม่ได้นะ เจ็บนะ ไปก่อน กดปืนไม่ลง ตาย ไม่ตายได้ไงอ่ะ อยู่ตรงนี้ นึกว่าอยู่หลังหิน กระสุนผมไม่มีแล้วอ่ะ คนนี้ขอให้มี รู้ดี เฮ้ย อยู่นี่ได้ไงอ่ะ ใต้เท้ามีหนึ่ง แต่ตรงเราโล่งมากเลยนะ ผมว่าไม่ดีอ่ะ ใต้เท้าหนึ่ง เหลือตีหนึ่ง จัดสไนหน่อย <laughs> สไนเล่นไม่ได้ครับ เล่นไม่ค่อยได้ ยิงไม่โดนเลย สี่ตัวท้าย อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยเจอละ <laughs> ยิงยากอ่ะ AK เนี่ย ต้องกดเป็นชุดอย่างเดียวเลย ไม่งั้นดีดไปไหนไม่รู้ หูฟังของอะไรHyperX Earbud ครับ ปักตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะ เผื่อใครอยากสั่งตาม ชนะแล้วแหละ ตัวน่าจะตายวง ปืนไม่ดีเลยดูดิ แต่ว่ากดจอลงแบบติดไมค์นะ